เปิดไมค์ยังก็ไม่รู้นั้น สวัสดีสวัสดีสวัสดีสวีดัตสวัสดีทุกคนดูนี่ ทุกคนแวะแล้วนะมีแฟนเพจหลายๆคนบอกว่าให้แวะร้านนี้ร้านบางตะไนก๋วยเตี๋ยวลุงจินนะคะทุกคน
เดี๋ยวลุงกิน
ใช่ใช่เราก็เลยลองแวะดูนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวนะเราเห็นเขามี ขนมจีบด้วยนะคะก็เลยลองสั่งชุดกลางชุดละหนึ่งร้อยมา น้ำลายไหล ขออนุญาตลองชิมเลยนะคะ มีบางคนบอกโอ้โหพูดเยอะ รีบกินกินแล้วค่ะ จิมมี่ สวัสดีกดแชร์ให้ด้วย แพนเค้ก
แอดเอาไว้ทางนู้นด้วยนะมันเยอะ
อืมอร่อยไหมเหมือน เหมือนของเจเล็กอะเจน้อยหรือเจเล็กวะ ตรงสีซุงอะอืม ถ้ามีผักชีนะ
ฮะ
ถ้ามีผักชีนะ หุย
อืมเอาบ่
ต้องชิมแล้วล่ะพ่อ
ต้องลองพ่อ
อืม อร่อยมาก ถึงไหมถึงไหม โหถ้ามีผักชีนะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
อะไรของพี่เลย
แอดเอาเทินด้วยตรงนั้นดิ
อร่อยอ่า รสชาติแทบจะเป็นฝาแฝดกับ ร้านที่อยู่ชัยนาทที่บ้านอ้วนไปแวะซื้อบ่อยๆอ่ะแต่ อันนี้จะเผ็ดพริกไทยกว่าแต่มีความใกล้เคียง เลี่ยนถามว่าปกติขนมจีบจะติดเลี่ยนบอเลี่ยนเลย บอเลี่ยนเลย
ไม่รู้
ถ้ามีถ้ามีผักชีจะดีมาก
โอ้เราก็
ผักชีหรือผักสลัดเส้นเล็กของพ่อจ้ะ เอ้าของชอบแล้วทีเนี้ย ก็ถึงว่าอร่อยวะอร่อยวะ
อร่อย
ต้องตักสด อันนี้ของแม่มีน้ำซุปให้ด้วย ของหนูเส้นหมี่ขาวพิเศษหมู อู้ สามร้อยเจ็ดสิบทุกคนพิเศษดูเนี่ย
ทำไมได้เยอะจัง
กะละมังหนึ่ง
อันนี้ของลุงมีเหลือง
ของลุงหมี่เหลืองบะหมี่
ไม่กินอย่างอื่นเพราะอันนี้อร่อยสุดแล้ว
อร่อยจริงหรือเปล่าต้องมาลองแต่ที่แน่ๆกินไอ้นี่เนี่ยกินอะไรนะ
ที่
กินอันเนี้ย ขึ้นช่ายแรงมาก ชอบ
ใช่เหรอ
ขอขอเครื่องปรุงมาไว้ตรงด่วนเลยเดี๋ยวมันจะเส้นอืด คือ จะไปธุระกันนะคะทุกคนจะออกไปนี่ ซื้อพวกกระถงกระถางกันอินโดนีเซียโอเค
ไปดูลาดเล้า
Welcome Indonesian fan
อืม
Welcome to Thailand
อร่อย
ลุงแอดเสียงใสเลยจริงๆพี่ชายเที่ยวอยู่วังตะไคร้นะคะแถวแถววังตะไคร้แต่ว่าเราธุระหลายอย่างที่บ้าน ก็เลยไม่ได้ไปกับหลานๆเลย
คนจะซื้อร้านเด็ด
Chili powder อุ้ยพริกดองน่ากินมากแม่ร้านนี้เขาบอกว่าดังเนื้อ คือเราไม่กินเนื้อแหม เสียดายจังแหม
เออจริงนะโอ้
อะไร
เอาเครื่องเติมบอก
มันเติมอะไรแบบเป็นไหม
ยอดเลย
ของอร่อยไม่ต้องเติมครับ
เนี่ยทุกคน สวัสดีจ้ะ มากดไลค์กดแชร์ค่ะคนดูเท่าไหร่คะเนี่ยคนดูเท่าไหร่
เขามีอ๋อน้ำตาล
ช้อนสั่งได้ที่ไหนอะเหรอสั่งได้ที่บานอ้วนแต่หมดค่ะ ขายหมดแล้วค่ะขออภัย โอ้ขายดีมากเลยอะช่วงเนี้ย ขายอะไรดีรู้ป่ะมะขาม <laughs> เออน่าไปนะพี่เล็ก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอแบบจังหวะดีๆก่อน ทำชิมกัน
แล้วฝั่งนู้นไปจากทางไหนขี่เรือหรือเปล่า
น้ำซุปแบบนี้น่าสั่งเป็นเกาเหลามากินข้าวสวยว่ะแม่
อืม
มันเจอเรือก่อนเลย
เอาน้ำตาลบอกพ่อ
เติมอีกแบบเหรอ
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
ถึงพริกไทยร้อนคอเลยบอก
แค่เติม ไม่แค่เติมน้ำส้มสายชู นะ แล้วก็พริกป่นคืออยู่เลย บัดอ้วน บัดอ้วนว่ามันคือลงตัวมากไม่แปลกใจทำไมคนจอดรถกันแน่นเลย โคตรอร่อยอ่ะ
ถ้าเนื้อจะอร่อยแค่ไหนเลย
โอ้โหไม่อยากจะคิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันตับอะมาทั้งตับเลย โอ้ my god โอ้เขาทำเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยค่ะทุกคน liver โอ้ ชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวให้เทียบกับโทรศัพท์
อร่อย
ขอบคุณนะคะแฟนเพจแนะนำให้มาดูนี่
มันก็น้ำซุปให้หนู
โอ้เขามีน้ำซุปให้ด้วยถ้าสั่งแห้ง
เป็นคนนะ
อ่าเสร็จแล้ว
อือพ่อกัดสักคำหรือยัง
แต่จ้อยไม่กิน
ก่อนที่จะยกให้อ่ะ
แกไม่กินตับ
อือแฟนเพจเป็นคนแนะนำมานะคะร้านเนี้ย กดแชร์นะติดแท็กร้านเขาไปแล้ว สวัสดีหนึ่งพันคนนี่มันต้องงี้สิ
โอ้อร่อยจริง
อือ อืม แม่ชิมตับดิ
ก็ สวัสดี
คุณพี่ก็รู้จักใช่ไหมร้านนี้ใช่ไหม หนูขับรถมามั่วๆมาจากบางคูวัด แล้วขับผ่านแล้วแฟนเพจบอกว่าอย่าลืมแวะร้านนี้นะ พอผ่านทีไรอย่าลืมแวะร้านนี้นะอย่างเงี้ย คราวนี้เราก็เลยตั้งใจมาเลยค่ะเพราะว่าจะไปธุระจะไปดูกระถางต้นไม้จะปลูกพืชสวนครัว แล้วมันผ่าน แถวๆละแวกนี้ก็เลยเข้าซอยมา หืมใครมาไม่เอาตับหมูมากินนะคือผิดมาก โหโคตรอร่อยอ่ะ
ถือผ้าขาวม้าเต็มนะแอป
โคตรอร่อยเลย แล้วเนื้อเขาดังเนื้อ ลองเข้าไปดู เข้าไปดูที่เพจเขานะ เมนูเนื้อ อืม
หน้าฟ้าสักเที่ยง
อ่า ว่าขนมจีบอร่อยแล้ว อุ๊ย อ๋อคุณพี่เขาดูเปิดเพจเราด้วย หนูติดแท็กเพจไปค่ะ <laughs> หนูติดแท็กเพจไป พี่เขาคงเจอว่าแบบเราติดแท็กเพจเขา
อย่างนั้นยายดม
อยากกินแห้งนะแต่ว่า
ต้องเบิ้ลแล้วแหละไปยายดม
น้ำซุปมันน่ากินอ่ะ ขอบะหมี่หมู ธรรมดาอีกหนึ่งค่ะเป็นแห้งนะคะ เดี๋ยวเบิ้ลสองให้ดู น้ำซุปเขาไม่ธรรมดาวะนะพูดพร้อมกันเลย น้ำซุปเขาไม่ธรรมดาวะ ก็เพิ่งมาจากพี่ต่อยเนี่ย ไปไปหาพี่ต่อยมา
ติดงานมาไม่ได้
อืมพี่ต่อยติดงานเยอะมากออเดอร์มหาศาล ไปแต่ไม่รอด โคตรสู้อร่อยมากเลยนะ แล้วเราผ่านผ่านตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไอจูนมันก็ออกไปเลย
อืม
ไอจูนมันชอบแกงขี้เหล็ก
อืม คนดูเท่าไหร่นะคะมันค้างอ๋อ <laughs> ขนาดเมื่อวานเราทำก๋วยเตี๋ยวกันนะ คือก๋วยเตี๋ยวมันกินง่ายมันอร่อยกินได้ตลอดน้องน้ำอร่อยมาก
เก่ง เก่งแต่จอยเก่ง
แต่จ้อยกินหมดเลยเหรอ
โยนมาทันทีเลย
อืม อร่อย อร่อยมาก น้ำซุปเด็ดขาดมากเลย มาดูชามลุงแอดกันดีกว่า
ดูจ่าจ้อยดีเลย
ดูลุงแอด
อยู่ร่างหลาน
นี่คือชามลุงแอดสดน้ำหมดเลย รสชาติน้ำซุปแพงมากบอกให้ ถ้าสั่งเป็นเกาเหลาแล้วสั่งข้าวบานอ้วนว่าน่าจะโบ๊ะบะว่ะร้านเนี้ย ดูนี่ มันจะมาให้เจ็ดสิบได้ไงอะแม่ ดูหมูเขาแต่ละชิ้นมาเป็นแบบ หนาๆเขาเรียกอะไรคั่วตับเหรออย่างเงี้ย
ตับเขาลวกไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่
อืม
มันอย่าง
ตับหวานใช่ไหม
ตัวตรงนี้
ตับหวาน
รูมอยู่นี่ไง
ลังอยู่ตรงนี้
เออ
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปนะ
อ๋อยังฝนนี่ไง
อืม ฝนเทียมเหรอ
อืมก็มีฝนด้วยอ่ะ
หมูตุ๋นอร่อยมาก อร่อยมากสุดยอดมาก
เขาถึง ไม่ร้อน มากเขาทำหลังคาให้เย็น
อือหือแกเอ้ย ฟินที่เป่งเลย ป๊อป อือหือ อร่อยมาก ขอลองแห้งมั่งของแม่น่ากินมาก ฟิน ฟินมาก เกือบมาไม่ทันเลยเหรอวันน้ำพร ร้านเขาหยุดวันไหนเหรอไม่รู้เลยพี่ลองหาข้อมูลดิ ติดแท็กเพจไปแล้วถามเพจดูเลย เห็นเขาเห็นเราแล้วด้วย เพราะเมื่อกี้พี่เขาเปิดบลูทูธแล้วมันเด้งชื่อเราเอ้ยมันเด้งเสียงบานอ้วน ในลำโพงเขาอะ
กินเอ็มเนื้อย่างหก
อืมอร่อยตรงตับนี่แหละ
เนื้อย่างโคขุน
เนี่ยมันเป็นตุ๋นยังไงอะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม
นี่ถึงนั่นดีบ่
อร่อยมาก ดีใช่ไหม
เสียงอะไรว่ากองแกงกองแกงใช่ไหม
อืม
อร่อย
น้อยระวังลม น้ำซุปนี่ขอไม่ทิ้งนะเผื่อจะกินอีกอุ้ย ชอบกินแห้ง
จ้าคนสวย
เห็นแม่กินแล้วอยาก
เราอยู่ที่บางกะนา
ใช่แล้ว คั่วตับบ่แม่นบ่
ปวดตับ
อุ้ยมีเหลืองอะเธอเป็นมีเหลืองแบบนี้แหม เป็นมีเหลืองแบบนี้นะ แคปจอแคปจอ ปัดข้อความออกแคปจอจะไปทำเป็นแคปจอ
ขึ้นยืนบนโต๊ะ
เฮ้ย
ขึ้นยืนบนโต๊ะ
หอมมากเลย
เอาคว้างขึ้นไปแล้วก็อ้าปากรับ
ใส่พริก พริกนิดหน่อยพอ พอได้ไปพอได้ น้ำส้มหนึ่ง
พริกนี่แต่คั่วเองมันดีอย่างเงี้ย
น้ำส้มสอง น้ำส้มสามพอ ถ้ากินแห้งต้องตัดหวานอันนี้อะไรวะ
น้ำตาล
ถ้ากินแห้งต้องตัดหวาน ใครเป็นไหมกินก๋วยเตี๋ยวแห้งมันต้องตัดหวาน อ่ะ อุ้ยเธอกลิ่นมันดีมากกลิ่นมันตีจมูกโบ๊ะบ๊ะมากเลยเธอ ใครดูแล้วน้ำลายไหลพิมพ์มาไหลไหลไหลสามไหลค่ะ อ่าแล้วเราก็เอาน้ำซุปอันนี้มาจุยโนยจุยโนยซะหน่อย ให้มันคลุกคลิกก็ลุกกุ๊กกิ๊กอลุกกุ๊กกักพูดคุยกัน แล้วก็จะมีน้ำซุปเปล่าอยู่ไหนวะ
อ่าเก็บโจรไปแล้ว
ลุงแอนเอาไปเลยอ่ะลุงแอนเอาน้ำซุปเปล่าของน้องไปเลยอ่ะ
ยืม
ก็สั่งมาเองดิ
ว่าเอาแล้วแต่น้ำซุป
เขาจะด่าหัวเอาแม่ล่ะ
มาได้เลยจะไปขอเขาแม่น้ำซุปเขายังดี
ยอดเลยอ่ะทุกคน
ใส่ว่า ปรุงส่งอันเนี้ย ยาจีน
ทำไมเขาทำต่อนอย่างกับแบบ <laughs> เยอะสเต็กเลยอ่ะ เขาทำชิ้นใหญ่นะทุกคน เป็นกิมมิคเขาอะเนาะ
อย่างนี้ลองดูดิ
เอาละเอาละทีเนี้ยไม่ซิมแล้วเด้อ กินเลย อืม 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 อืม
ใช่ตุ๊กตามามันสั่งเนื้อโคขุนย่างอะไรนะไม้ละสิบบาท
อืม อืม จริงเหรอ
อืม
อืม
ไปไหนก็ได้ปั่นลูกมาเลย
ฮะเอาไหม
อร่อยมาก เอาไหม
กินไหม
เอาไหม
เอา
พ่อเอาหรือ พ่อจะเอาใช่ไหม
ไม่เอา
อืม
แม่อยาก
บอ บเอาเขาบอกกินที่กัน
อืม
โคขุดไม่ใช่เนื้อแม่งคือโลก
อืม
กินไปเยอะ
อร่อยจริงอะ
มันไม่ได้
บางตะไน
ใช้งาน หัว
ช่วยรบกวนตามด้วยนะ กดแท็กเพจไปแล้ว แล้วจะแบบว่าบานอ้วนขอบคุณนะที่แนะนำร้านนี้มา เหมือนที่บานอ้วนขอบคุณแฟนเพจที่แนะนำร้านนี้มา มีเหลืองไม่มีการว่าแยะว่าอะไรเลยบอ รสแทะ สามี เส้นนั้นเหลือไปทำไม จับไว้จับไว้ สามีกินเส้นไม่หมด
ไม่แข่งเจ๊ใส่อะ
<laughs> เจ๊จะไปดูกระถาง จะไปดูไอเดียการแต่งสวนไอ้ตรงบริเวณนั้นจะว่าจะทำสวนครัวกัน ตรงบริเวณใต้ต้นมะกรูดนะ อืม มาดูตับกันดีกว่า ให้จ๋าน้องขอทิชชู่หน่อยหนูไม่ไหวละ อร่อยมากๆเลยค่ะ บางอ้วนติดแท็กเพจแล้วไปตามเอานะ ตับนะ
ร้านอร่อยไม่ต้องหรู
เออร้านอร่อยไม่ต้องหรูจริง แต่เขาก็ไม่ได้ว่านั่นเลยนะร้านแบบบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่ เขาทำแบบยุคโควิดอ่ะไม่ต้องให้มีห้ององห้องแอร์นู่นห้องแอร์เขาก็มีนะ
อืม อืม
เนื้อมาก็เหลาเนื้อถ้วยข้าวถ้วยนึง
อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมาก ร้อน
ข้าวถ้วยนึง
น้ำซุปมันเหมาะกับการกินกับข้าวเนาะ รอบหน้าลองสั่งเป็นเกาเหลากับข้าวสวย เห็นหม้อไฟไหม ทำเป็นหม้อไฟ เลิศนั่นนะ
ต้องตอนเช้าว่าตอนกินตอนกลางวันก็คือ
ฮอนบ่
เนี่ยข้าวเขาถ้วยพอดี ถ้วยกับไข่กำลังพอดีพอดี
อืม
ของคุณเก็บแบบไหนยังไง
อืม
หมูเขามีเวลาคนนอนเฝ้าอยู่
หนูเองก็กินก๋วยเตี๋ยวได้ทุกวันใช่ไหม อืม หมูเด้ง หมูนุ่มอ่ะกับลูกชิ้นทั่วๆไป แต่คั่วตับอีมาแกะอีหมูตุ๋นมาแกะ ไม่เหมือนที่ไหน แต่ตับไม่เหมือนเลย ไม่รู้ทำยังไง เนาะ
เขาลวกล้างลวกล้าง
ใช่ไหม
น่ะเห็นเขาทำนี่นะเขาเอาใส่ตู้เย็นไว้เลย
ใช่ไหมเขามีเทคนิคบางอย่างที่ทำให้กินแล้วแบบไม่เหมือนที่ไหนอะไอตับอะ
ไม่สุกแต่ก็ไม่คาวเท่าไหร่
ใช่ไม่สุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ ไม่คาว
ถ้าสุกมันแข็งนะเนาะ เมื่อก่อนชอบกินเด้อต้มแล้วก็จิ้ม กินกับข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้มนะโอ้โหกินจังตอนเป็นเด็กน้อย
อืม อือหือ
สองคนก็ไอ้บุญเนี่ยแย่งกันอยู่แล้ว
ตับเหรอ
ก็เครื่องในนี่แหละ
แต่ก่อนชอบกินไอ้นี่ ตับเอามาผัดกะหล่ำดอกเอ้ย ดอกหอม
หอม ผัดหอยจะอืม
ดอกหอม
เดี๋ยวนี้ชักเริ่มกินไม่ค่อยได้ละแล้วก็บวกอ่ะ
หนูก็ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าสุกเกินไม่แทบ
พ่อนี่เขาเป็นกันทุกคนเลยเด้อาเวียนอาเยาอาซิมเขาบอกกินตับกันเลยอะ
เขาไม่ชอบใช่ไหม
มีพี่เนียงคนเดียวที่กินนะ
อ่ะซดต่อ อ่ะตรงนี้รับไปซดเฉยอ่ะซดได้ก็ซดไป
ไปเรียกเขามาเช็คบิน
ก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆยังกินอยู่จ้ะ อย่ารีบอย่ารีบ
มันห่อ
ดูแล้วมีความสุขก็กดหัวใจกดไลค์กดว้าวกดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม
แอดเขามีเสื้อชูชีพตัวนะอยู่ไหน แต่เขาลงซากันบ่อย
ร้อนไหมเอาห่วงยางเล่นน้ำโดดตุ้ม
อร่อย ห้ามผักชีแอม
พี่ อันนี้ทานผมพี่ขอบคุณมาก
โอ้ ค่ะ
ที่
ขอบคุณครับ
ให้ผม
ค่ะ
ชิมนี่ก่อนครับอร่อยที่บ้านทำเอง
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะไลฟ์สดคลิปให้
ใช่ครับ
ขนมจีบก็อร่อยไม่เลี่ยนเลยพี่
นี่ผมทำเก่า
ถ้าเกิดมีถ้าเกิดมีผักชีนะคือจึ้ง
ใช่เดิมสูตรดั้งเดิมเขาทานกับผักชีครับเพราะ
ใช่ไหมน่ะรู้ไหมว่ามันเหมือนรสชาติที่แบบเจ้าห้าสิบปีที่อยู่ชัยวะชัยนาท
ถูกต้องพี่ของผมเนี่ย ทำผมรุ่นที่สี่พี่คิดดูสี่อายุคนอ่ะ
อ๋อ
อยู่ตลาดตลาดภูดั้งเดิมอะครับ
อ๋อค่ะ
ตลาดพลูอ๋อ
ตลาดภูของตลาดภูดั้งเดิม
อืม
ก็ขึ้นขึ้นใต้เลยมีขนมจีบด้วยว่า
อืม
เราทำเก่าแก่
เวลาใครมากินบอกว่ามาจากพยาบาลอ้วนนะ
ครับผม
<laughs> บอกแฟนเพจไปเลยเพราะว่าพี่พี่เห็นไลฟ์ใช่ไหม
<laughs> ได้เลยครับ ใช่ใช่พี่ทานนะครับ
อืม
ครับ อย่าดม
เจอกันอีกแน่นอนเพราะว่าแบบมันอร่อยแบบอร่อยมาก
นี่กินไปแล้วนี่
ใช้หมี่เหลืองดีด้วยบะหมี่อ่ะ
ใช่มีบะหมี่ไข่ครับ
เออบะหมี่ไข่ แล้วแบบเห็นแม่กินแล้วแบบอิ่มนะหมี่ขาวอะเพราะสั่งพิเศษแต่เราต้องกิน
นุ่มเหนียว
ทานทานดูที่คุณชอบอร่อย
ให้ได้อีบะหมี่อ่ะ
คุณป้าทานนะลูกตาลอร่อยไม่รู้
อร่อย
เออว่ะวรรณพร
อร่อย
อ่ะ yes
มันอิ่ม
ดิมซำ จึ้งว่ะอร่อยมาก จบนะ มาแล้วนะ
เดี๋ยวดมสั่งเช็คบิลหน่อยนะเดี๋ยวไม่ได้กินหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นยังไงแม่
กัดลิ้นเจ้าของ
ยายดมกินเข้าไปแล้วก็ แล้วก็ลุงไอ้ก็ถามเป็นยังไงแม่กัดลิ้นเจ้าของมาสั้น
บอกกระดาแม่
เฮ้ย
พุดดิ้งเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนบอก อันนี้พี่เขาอภินันทนาการ
บอกเขาด้วยยี่ห้ออะไร
เขาเห็น อ่ะเริ่มมีเบอร์โทรเบอร์โทรแล้ว
ไม่หวานเกินหรอกเอ๊ะเห็นอย่างเงี้ยไม่หวานเกิน
ร้านนี้แม่งบ้าบอว่ะอร่อย แต่ดีตรงไหนรู้ไหมพ่อ
หวานน้อยเอ๊ะ
แข็งใจ
ที่จอดมันเยอะด้วย
หนึ่งก็ไปเลยไม่อยู่
อืม อืมอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวมาไวไปไว
วันหลังเรามาสั่งหม้อไฟดูเอ้าซิมเบิ้ง อันนี้อันเดียวกันไหมจะได้ไม่ต้องเปิด
แล้วกันอย่างเดียวกัน
กลัวจะแบบเยอะไป
ไว้สั่งไว้กับมือ แล้วก็ไว้สั่งก็ได้ไง บุญหน่อย
อ่ะไม่หวานมากอืม
ไม่หวาน
นึกว่าจะหวานกลัว
เขาทำเหมาะกับคนยุคนี้
อืม อร่อยอ่ะ
มองเห็นแล้วน่ากลัวเหมือนว่าหวานจังอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงไม่ใช่
อืม
แม่เอาฟักใส่ไอติม
พุดดิ้งเขานี่มะพร้าวกลิ่นมะพร้าวอ่อน
พ่อเอา
เยอะ
อืม
ฟักใส่ไอติมเนี่ย
เลย
เนี่ยดูดู
อ๋อเหลือไว้ให้พ่อด้วย
ไม่
เอานี้เอานี้
นะ
มันต้องใช้ช้อนกิน
อย่าเขย่าก็พอ
อร่อยดี เป็นดูยายดมโอ้ thank you Barbara thank you so much
ชื่นใจ ชื่นใจ
two hundred stars อืม
ไม่ไหว
ตรงวัดตาลใช่ไหม คุณพี่ใช่วัดตาลไหมแถวเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อตรงวัดตาลค่ะ
แล้ววัดอยู่นี่
ลูกค้าโทรมา
ค่ะอ๋อค่ะ
ลูกค้าโทรมา
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
วัดตาลตอนนี้ถ้าวัดดังๆก็วัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยม
อ่าใช่ค่ะ
รู้จัก
หนูผ่านบ่อยแต่ว่าแวะไม่ทันแล้วแฟนเพจบอกให้แวะแวะไม่ทันวันนี้เลยตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
ขอบคุณ
เพราะว่าจะไปทางบางบัวทองแล้วก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าบางบัวแล้วก็มานั่งมากินดูอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะยินดีค่ะ
คิดเงินได้เลยครับ
เช็คบิลได้เลยจ้า
เนาะ
มันจีมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม ถ้าทำนะถ้าเปิดร้านต้องทำอย่างนี้มันถึงจะแบบเอาอยู่เลยไม่ต้องคิดเยอะคือยังไงก็ขายได้ยังไงก็เท่าไหร่ก็จ่าย ถ้าจะอร่อยขนาดไหนต้องลองมาลองเองนะ น้ำซุปนี่คืออร่อยแต่ไม่เค็ม
ของที่ธรรมดาขนมจีบด้วยจ้า
ค่ะ มีมีพิเศษอันเดียวแล้วก็นอกนั้นธรรมดา
มีวุ้นอันหนึ่งนะคะกินไปแล้ว
ธรรมดา สี่ พิเศษหนึ่งโอ้ย
สองสามสี่
อันนี้อันนี้ขอถุงใส่กลับ
แล้วก็
สอง
ขนมจีบแบบหนึ่งร้อย รู้แล้วมีร้านเดียวใกล้บ้าน ลูกเพจเองค่ะอ๋ออยู่อ๋ออยู่อ๋อเคยมาทานแล้วใช่ไหมคะ
หนูไม่คิดนะขนมอะไม่คิดทั้งหมดไม่คิดแต่ว่าแค่ก๋วยเตี๋ยวขนมจีบ
โอ้ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
สามร้อยสิบบาทจ้ะพี่
ค่ะ
จ้ะ
อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
พี่เขาเลี้ยงขนม
จ้ะถุงใช่ไหมคะ
ขอถุงใส่
ดีใจที่มาเยือนถิ่นยินดีค่ะ ผ่านบ่อยเพราะว่า
มาตลอด
เวลาเราอ่ะขับรถเล่นพาพ่อแม่ดูทางอ่ะมันเข้ามาทางบางคูวัดแล้วก็มีต้นไม้สลับกับชุมชนอ่ะมันเพลิน แล้วก็ไปวัดไอ้นี่ไงวัดบางจากพ่อแม่ มันทะลุออกตรงสะพานพระรามสี่แล้วก็ยูเทิร์นแล้วก็วิ่งไปทาง บางบัวทอง กะว่าจะไปแถวแถวตลาดอะไรนะพี่พูดชื่อดิ เฮ้ยไปไม่ได้ถ้าไปทางเนี้ยมันต้องเลยไปตรงเลยไอ้นี่ไปเลยมันต้องเลยไปเอ่อเวสเกตไป
ขอบคุณมากนะขอให้ขายดีดีๆค่ะ
วันนี้ลองไป เราต้องเลยไปตรง เวสเกต
ตลาดไหน ต้นไม้
อืม
สมบัติบุรี
ไม่ถ้าไปทางเนี้ยมันไปสมบัติบุรีไม่ได้ต้องย้อนกลับไปทางเดิม นึกออกไหม
ไหนก็ได้ไปไปเรื่อย
ไม่ไม่ออก ไปทางเดิม
ๆอร่อยแซ่บ
ทางทิ้งบนโต๊ะ ใส่ถังขยะ
อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเขา เป็นตะคริวไอ้ห่าหลังบ้าน
<laughs> อยากกินมากแต่ไปไม่ได้เพราะอยู่ทางใต้ <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะยินดีค่ะพี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน่อยๆนะคะทุกคนแบบเร็วๆพี่ส่องเพจกันเลยก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะเขาจะมีที่นั่งแล้วก็มีแลนด์มาร์กอยู่ตรงนู้นนู้นนู้นด้วย นะคะ ไปแล้วค่ะ ที่จอดเยอะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวบัตรอ้วนขับรถ